เรื่องเรื่องที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทย ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจนได้เวลาเห็นติดรออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอนไม่มีเวลาที่จะได้หยุดพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้โหยอ่อนสะท้อนกุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจงานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัฒนาฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยนักหนายัางสู้ทนอุตสาห์สั่ง สิทธิ์มาเป็นหลายปีนี่แรกครูให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นทนีได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้พองสีครูก็ผู ใจที่สมความเหนื่อยยากตรากรรมา